ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนธาตุสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่หก บ้านโนนธาตุ ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสอง คน เป็นชาย ยี่สิบสาม คน และหญิง สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน โดยมีนางสาวรัชนีกรประสานเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ให้บริการจัดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ เน้นระเบียบวินัย มีคุณธรรม รักษาความเป็นไทย ก้าวทันเทคโนโลยี สู่ความเป็นสากล ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหตุ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญแล้ว คำขวัญประจำโรงเรียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรมน้อมนำอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน การออมทรัพย์ ออมความดี ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านโนนธาตุโดยการนำของนางสาวรัชนีกรประสาน ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอนและการบริหารงานภายในโรงเรียน ให้ครอบคลุมด้านต่างๆทั้งสี่ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนธาตุดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ โดยการกำหนดมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสร่วม ทั้งห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ต่างๆ ก่อนและหลังใช้งาน มีการจัดพื้นที่แยกสำหรับผู้มีอาการเสี่ยง จัดโต๊ะเก้าอี้ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนและหลังใช้งาน มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องถิ่นและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ในการป้องกันภัยพิบัติ มีรั้วรอบโรงเรียน มีโครงเหล็กป้องกันห้องพิเศษ มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการคัดกรองวัดไข้ทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา สวมหน้ากากอนามัย มีการจัดเจลแอลกอฮอล์และสบู่ล้างมืออย่างเพียงพอ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและงานป้องกันปัญหายาเสพติด โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน ดำเนินโครงการเกี่ยวกับการป้องกันปัญหายาเสพติด ร่วมมือกับผู้ปกครองชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สอง ด้านโอกาส โรงเรียนบ้านโนนธาตุสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีการสำรวจเด็กปฐมวัยที่ถึงเกณฑ์เข้าเรียน มีการจัดประสบการณ์หรือกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศเรียนรู้เชิงบวก อบอุ่น ปลอดภัย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมปฏิสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างเด็กกับเด็ก และเด็กกับครู ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญาเหมาะสมกับวัย โรงเรียนได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการตรวจสุขภาพประจำปี มีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายในทุกระดับชั้น และร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียนมีการเจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่ดีสมวัย จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มีคุณภาพ ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่มีคุณภาพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านการประเมินด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ตามมาตรฐานการศึกษาและตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีแหล่งเรียนรู้หรือสื่อการเรียนรู้ อีกทั้งนักเรียนยังได้เข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีอาชีพและการมีงานทำ ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อตรงตามศักยภาพและความถนัด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมแนะแนวอาชีพตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานภายนอก ในการบริจาคสิ่งของ หาแหล่งทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนที่ขาดทุนทรัพย์ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านโนนธาตุส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหา มีทักษะในการสร้างนวัตกรรม สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีจิตอาสา รับผิดชอบต่อสังคม ซื่อสัตย์สุจริต มัธยัสถ์ อดออม มีวินัย มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย ส่งเสริมให้ครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ นิเทศติดตาม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านการเขียนอย่างหลากหลาย พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์ ส่งเสริมให้ครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ นิเทศติดตาม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการคิดเชิงคำนวณ มีการประเมินความสามารถทางด้านสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด พร้อมทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรม มีการจัดหาหรือจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรมอย่างหลากหลาย พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนให้สืบค้นข้อมูลโดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ ส่งเสริมให้ครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม จัดหาหรือจัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ มีการจัดบรรยากาศบริเวณโรงเรียนที่ดีเป็นสัดส่วนสวยงามไม่เป็นแหล่งมลพิษ มีป้ายนิเทศหรือแหล่งเรียนรู้ มีสภาพบรรยากาศทั่วไปที่เอื้อต่อการเรียนรู้และบริการที่ดี พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ และจิตวิญญาณของความเป็นครู มีการพัฒนาครูให้มีการจัดการเรียนรู้ในภาวะปกติใหม่ พัฒนาความสามารถในการใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเป็นแนวทางพัฒนาในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์วิกฤต สนับสนุนเครื่องมือหรือปัจจัยเพื่อช่วยให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนได้อย่างทั่วถึง และพัฒนาครูให้มีความรู้และทักษะการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านโนนธาตุพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัยและมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการแต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน จัดทำแผนงานวิชาการ การจัดการเรียนรู้ รูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โรงเรียนมีอิสระในการบริหารจัดการด้านการศึกษา การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และมีความโปร่งใส ปลอดการทุจริตและการประพฤติมิชอบ พัฒนานวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการระดมจัดหาเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน มีการอบรมพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการผลิต รวมทั้งการพัฒนานวัตกรรม ผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน โนนธาตุสดใสใฝ่ใจวิถีพุทธ โนนธาตุสดใสใฝ่ใจวิถีพุทธ เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นผู้เรียนให้แสดงพฤติกรรมออกมาในทางที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้หลักไตรสิกขาคือ ศีล สมาธิ ปัญญา เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งเป็นการพัฒนากาย ความประพฤติ จิตใจ และปัญญา อย่างบูรณาการและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณค่าที่ดี และเกิดประโยชน์แท้จริงต่อผู้เรียน ความมีระเบียบวินัยในการเดินแถวหลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธง การเดินเข้าแถวรับประทานอาหารกลางวัน การกล่าวพิจารณาก่อนรับประทานอาหาร กิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าชั้นเรียน สวดมนต์ทุกวันศุกร์ที่ลานธรรม โดยครูและบุคลากรทุกคนร่วมสวดมนต์กับนักเรียน ใส่ชุดขาวทุกวันพระ เพื่อแสดงตนเป็นพุทธมามกะ รับประทานอาหารมังสวิรัติทุกวันพระ สวดมนต์แปล นั่งสมาธิ รู้จักการประหยัด อดออม ซื่อสัตย์ เข้าร่วมทำบุญกับชุมชนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธง สนับสนุนคนทำความดี ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีสมาธิในการเรียนรู้มากขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีจิตอาสาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พิจารณาอาหารก่อนรับประทานอาหาร สำรวมไม่ทำอาหารหก รับประทานอาหารหมดไม่เหลือ มีระเบียบวินัยในการใช้เงิน ประหยัด อดออม ถนอมใช้เงิน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลที่เกิดกับครูและบุคลากร ครูและบุคลากรมีคุณธรรมจริยธรรม รักษาศีลห้า ดำรงตนเป็นพุทธมามกะ เข้าร่วมทำบุญกับชุมชนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเผยแพร่ผลงานของโรงเรียนผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน จดหมายข่าว เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ สื่อต่างๆ โรงเรียนบ้านโนนธาตุมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ขอขอบพระคุณค่ะ